อ่ะสวัสดีครับพบกับพี่ตั้มใน Tamtoys Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับตัวใหม่ล่าสัตว์เอ้ยล่าสุดนะครับกับสฟิงค์คลอนะครับ แปลได้ว่าเป็นผ้าคลุมของสฟิงค์นะครับนะอ่าสฟิงค์คลอนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลึกลับโบราณออกแนวอ่าอียิปต์อียิปต์นะครับเนาะเป็นพวกแบบ ฟาโรห์อะไรแบบนี้นะครับเออดูเท่ดีนะครับเป็นคอนเทนต์ที่แบบหลากหลายนะครับคราวนี้มาในรูปแบบของอารยธรรมโบราณบ้างนะครับโอ้ก็เจ๋งดีเลยนะครับแล้วก็จะบอกว่าในทีมนี้เก่งทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟีนิกซ์นะสาย Attack นะครับแม่ก็ผลงานก็รู้เรื่องนะครับทุกคนต้องมีฟีนิกซ์ติดบ้านไว้นะ <laughs> และในทีมของเขาอีกตัวก็เป็นยูนิคอร์นสติงนะครับโอ้ก็ผลงานก็ดีอีกแล้วนะครับกับสาย balance นะครับสามารถที่จะเล่นเป็นโจมตีก็ได้ defense ก็ดีนะครับ stamina ก็โดนเออนะครับเก่งหมดเลยนะครับกับยูนิคอร์นนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับพี่สฟิงค์ของเรานะครับอยู่ในทีมเขาด้วยนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่ามันจะเก่งหรือจะปังเหมือนกับตัวก่อนๆเขาไหมในทีมนะครับและก็มาในรูปแบบของกล่องสุ่มแบบกาชาอะไรประมาณนี้ที่เรารู้จักกันนะครับแล้วก็ จะมาเนี่ยเป็นสามตัวนะเนี่ยพี่ตั้มเอาให้ดูใกล้ๆนะครับมาแบบนี้เลยนะครับสามตัวซึ่งเป็นสามตัวสฟิงค์แน่นอนนะครับคล้ายๆกับกล่องสุ่มงูนะครับคือได้ได้ได้งูแน่ๆนะครับอันนี้ก็คือได้สฟิงค์คลอแน่ๆนะแต่ว่าจะเป็นสีไหนยังไงนะครับนะก็สามตัวนี้นะครับซึ่งแต่ละแต่ละตัวจะมี part แตกต่างกันนะครับเปลี่ยนร่างเปลี่ยนฟอร์มกันมานะครับแต่ว่าตัว rare เนี่ยก็จะเป็นตัวหน้ากล่องตัวนี้เลยนะครับซึ่งมีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับรวมถึงเรื่องราวของสฟิงค์นี่น่าสนใจมากๆนะครับเดี๋ยวดูหน้ากล่องกันก่อนเลยนะครับล็อตนี้เดี๋ยวพี่ตั้มบอกนิดนึงนะครับเป็นเป็นล็อตจากต่างประเทศนะครับล็อตเอเชียนะครับในเมืองไทยยังไม่มีจัดจำหน่ายนะครับพี่ตั้มรีวิวไปแล้วสักเดือนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะสามารถเอามาเล่นได้ตามปกตินะครับสำหรับใครที่ซื้อก่อนนะครับในช่วงล็อตที่เป็นล็อตเอเชียหรือล็อต Japan นะสำหรับใครที่อยากจะติดตามทาง เค ซี Toy นะครับเพื่อจะซื้อล็อตไทยอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับเลือกได้ตามความเหมาะสมนะครับนะพี่ตั้มก็ซื้อมาก่อนนะครับเพราะว่าจะได้รีวิวให้กับน้องๆและเพื่อนๆได้ดูในช่องด้วยนะครับอ่านะครับนี่เลยนะ เป็นรหัส BX ยี่สิบเจ็ด นะอ่ะเดี๋ยวดูข้างหลังกันบ้างนะครับว่าเจ้าสฟิงค์คลอเนี่ยจะมีความสามารถอย่างไรกันบ้างนะครับ stat แรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ base กันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่ตั้มมีคู่เทียบให้ด้วยนะครับคู่เทียบของวันนี้นะครับก็คือในเมื่อสฟิงค์คลอเนี่ยเขาเป็นสาย defense ใช่ไหมนะคู่เทียบของเขาเนี่ยก็จะต้องเป็นตัว defense ตัวหลักของเรานะครับก็คือไนท์ชิลนั่นเองนะครับนะเป็นไนท์ชิลนะครับของน้องมันตินะว่า stat ต่างๆเนี่ยเป็นมาอย่างไรนะครับพี่ตั้มจะเทียบกับตัว starter เลยนะอ่าเดี๋ยวเอามาเทียบเคียงกันนะครับอ่าอย่างแรกเลยนะครับถ้าเป็นตัว base ของตัว สฟิงค์คลอนะครับ เขามาความสามารถในการโจมตีถึง สามสิบห้า เลยทีเดียวนะครับแม่นะครับก็เป็นเบลดที่เป็นสาย defense ที่มีค่าโจมตีที่ค่อนข้างจะหนักเอาการเลยนะครับถ้าเทียบกับตัว ของน้องมันติที่เป็นไนท์ชิลนะครับเขามาเพียงแค่ ยี่สิบ เองนะครับในขณะที่สฟิงค์คลอเนี่ยมีถึง สามสิบห้า นะครับโอ้โหก็เกือบเท่าตัวเลยนะครับในค่าการโจมตีตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของการป้องกันดีกว่านะครับเขาเป็นสาย defense หลักเนี่ยเขาจะป้องกันหรือ counter attack ได้ขนาดไหนกันเชียวนะครับนะในส่วนของตัวสฟิงค์คลอนะครับเขามีค่าป้องกันถึง ห้าสิบห้า เลยทีเดียวนะครับในขณะที่ไนท์ชิลเนี่ยค่าป้องกันเนี่ยเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสฟิงค์คลอเนี่ยไม่ได้มีความต่างกับไนท์ชิลเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวสุดท้ายอันนี้เป็นข้อพิจารณานะครับสำหรับเบสนะเน้นย้ำนะครับสำหรับเบสนะครับเพราะยังมีในส่วนของ ratchet และบิดด้วยนะในส่วนของเบสเนี่ยนะครับค่า stamina อยู่แค่ สิบ เท่านั้นเองนะครับในส่วนของไนท์ชิลเนี่ยมีถึง ยี่สิบห้า นะครับก็ต่างกันเท่าตัวเหมือนกันนะครับแลกกันคนละหมัดนะครับถ้าไนท์ชิลเนี่ยสำหรับเบสเนี่ยเขาจะมีเรื่องของ stamina ที่มากกว่านะครับแต่ในส่วนของเบสของสฟิงค์คลอเนี่ยเขาเน้นไปที่การโจมตีเป็นหลักเลยนะครับก็สามารถที่จะมา counter attack ได้ด้วยนะครับอ่าแล้วถ้าเปรียบเทียบกับไนท์แลนด์นะครับที่ว่าเป็นสาย defense ที่สามารถ counter attack ได้นะครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไนท์แลนด์เนี่ยนะครับค่าการโจมตีเขาอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับซึ่งก็ยังน้อยกว่าตัวสฟิงค์คลออยู่ดีนะครับในขณะที่ การป้องกันของไนท์แลนด์เนี่ยมีค่าที่ หกสิบ แต่ว่าตัวสฟิงค์คลอเนี่ยห้าสิบห้า นะครับซึ่งมันไม่ต่างกันมากนะครับพี่ตั้มก็เลยมองว่าเบสตัวนี้เป็นลักษณะคล้ายๆกับไนท์แลนด์นะครับแต่ว่าเรื่องการโจมตี counter attack เนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพที่มากกว่านะ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของ ratchet กันบ้างนะครับอันนี้ของดีเลยนะครับ ratchet มาเป็นแบบ เก้าแปดศูนย์ นะครับนะ เก้าแปดศูนย์ โคตรดีนะครับมีผลงานเป็นที่ประจักษ์อีกแล้วนะครับสำหรับ ratchet เก้านะครับที่มากับ Phoenix Wing อะนะก็ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับเป็น ratchet ที่ burst ค่อนข้างยากนะครับรวมถึงจุดการโจมตีที่มีถึงเก้าแกนนะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นลักษณะสายการแบบ Defense Counter Attack แบบโจมตีได้ด้วยนะครับมีถึงเก้าแกนนะครับแต่ว่ามีความสูงที่มากกว่าอันนี้ก็อาจจะช่วยในเรื่องของ Stamina หรือการ Counter Attack ที่มากขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องลองไปปรับใช้กันดูนะครับมาดูในค่าของ stat กันบ้างนะครับที่มีมาให้นะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มจะไปเทียบเคียงกับตัว Defense ตัวหลัก Night Shield นะครับของน้องมันติเช่นเดิมนะครับ ตัวของน้องมันตินะครับที่มาเนี่ยเป็นสามแปดศูนย์นะครับก็มีความสูงเท่ากันนะครับแต่เป็น ratchet แบบจุดกระแทกสามแกนนะครับเป็นค่าการโจมตีที่มาสิบห้านะครับในขณะที่ค่าการโจมตีของตัว เก้าแปดศูนย์ นะครับของตัว Sphinx Claw เนี่ย มีค่า stat อยู่ที่ สิบสาม นะครับ ก็น้อยกว่านะครับในจุดของการโจมตีนะครับ แต่พี่ตั้มให้สังเกตตรงนี้นะครับในส่วนของค่า defense นะครับที่ตัว เก้าแปดศูนย์ เนี่ยมีมากถึง สิบ เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยที่เป็นของตัว Ratchet สามแปดศูนย์ ของ Night Shield เนี่ยมีแค่ เจ็ด นะครับ ซึ่งมันต่างกันไม่ใช่แค่แต้มเดียวนะครับ ต่างกันถึง สาม แต้มเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของค่า defense นะครับ เป็นการป้องกันในระดับที่สูงขึ้นเยอะทีเดียวนะครับ ถ้าแลกมากับการที่แบบเสียไป สอง แต้มด้านบนในส่วนของการโจมตีนะครับนะในส่วนของ Ratchet นะครับ ซึ่งการโจมตีจริงๆแล้วพี่ตั้มมองว่าถ้า ได้ Bey ที่มีการโจมตีสูงๆเข้าไปแก้ไขนะครับ อย่างเช่น Sphinx Claw เนี่ยนะครับ ก็น่าจะมีการโจมตีที่ดีขึ้นมากขึ้นอยู่แล้วแหละนะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของ stamina บ้างนะครับ stamina ของตัว Ratchet เก้าแปดศูนย์เนี่ยอยู่ที่ เจ็ด นะครับ ในขณะที่ตัวเดิมนะครับอยู่ที่ แปด นะ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ จะแพ้อยู่นิดๆนะ ทีนี้ไปดูเรื่องของส่วนสูงนะครับนะในส่วนของช่องสุดท้ายนะครับ stat นี้ก็ แปดสิบ เท่ากันอยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของบิดกันบ้างนะครับอ่านี่ก็เป็นถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับของกล่องนี้เลยนะครับ เป็นเกียร์ Needle นะครับนะอ่าครับก็มีหลายเกียร์มาแล้วนะครับ ทั้งเกียร์แฟตเกียร์บอลนะครับ คราวนี้มาถึงเกียร์ Needle กันบ้างนะครับ Needle เนี่ยก็เป็นสาย defense อยู่แล้วนะ ทีนี้มาใส่เป็นเกียร์เนี่ยมันจะดีแค่ไหนยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ตั้มบอกก่อนนะครับ ในส่วนของเกียร์ Needle นะครับ มีแค่กล่องเดียวตัวเดียวนะปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ ต้องสุ่มสฟิงค์ number หนึ่งให้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยนะครับมีแค่ตัวนี้นะครับกล่องเดียวนะครับนะถ้าใครจะเล่นนะครับ ทีนี้มาดู stat ของเขาเลยดีกว่านะครับ stat ของเขาเป็นยังไงกันบ้าง stat ที่มานะครับค่าโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับโอ้โหนะครับเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับบิด Needle นะครับเขาจะมาแค่ สิบ เท่านั้นเอง อันนี้สูงไปถึงเท่าตัวเลยนะครับ เป็นค่า stat การโจมตีที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ defense บ้างนะครับ defense เนี่ย สี่สิบ นะครับในขณะที่ของเดิมเนี่ย Needle เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ นะก็แพ้แพ้นิดหนึ่งนะครับในส่วนของ stamina ล่ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ stamina อยู่ที่ สิบ นะครับในขณะที่ Needle ตัวเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ นะครับอืมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน้อยกว่าค่อนข้างเยอะในส่วนของ stamina นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวค่าการ dash กันบ้างนะครับ แน่นอนนะครับตัวนี้ออกแบบมาให้มีสมรรถนะในการที่จะเข้า Extreme Line อยู่แล้วนะครับก็มาถึง สามสิบ เลยทีเดียวนะครับในขณะที่ Needle ตัวเก่าเนี่ยมีแค่ สิบ นะมันก็จะหมุนหมุนอยู่ตรงกลางอะแหละนะครับในขณะที่เกียร์ Needle ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะไปไต่ Extreme Line เพื่อจะกลับมาโจมตีได้มากขึ้นนะครับรวมถึงนะครับถ้าเข้า Extreme Line ข้อดีของมันอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือการที่สามารถจะไปหลบนะครับหลบการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะครับไม่ได้เป็นเป้านิ่งอยู่กลางสนามเพียงแค่อย่างเดียวนะอ่านะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของสุดท้ายนะครับในส่วนของค่าป้องกันการ burst นะครับก็อยู่ที่ สามสิบ นะครับก็เท่ากับ Needle ตัวเดิมของเรานั่นเองนะครับนะก็ เป็นอะไรที่เป็น stat ที่ค่อนข้างจะเน้นไปเรื่องเกี่ยวกับการโจมตีนะครับ หรือ Counter Attack มากขึ้นนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวทั้งหมด สาม ตัวในกล่องนี้นะครับ Sphinx Claw เนี่ยมากี่สีกี่แบบกันบ้างนะครับ ตัวแรกก่อนเลยนะครับ มากับนี่เลยนะครับ ratchet ที่พูดไปกับ bit ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เก้าแปดศูนย์ Gear Needle นะครับ หรือรหัสย่อ จี เอ็น นั่นเองนะครับ นี่สีสันสวยงามเลยนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับปนสีฟ้าเข้ามานะครับ เป็นการเขาเรียกว่าการ collab สีที่ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะพี่ตั้มบอกได้เลยนะครับ สวยสวยมากๆนะครับ ขนาดเห็นรูปก็ยังสวยนะครับ ตัวจริงพี่ตั้มเห็นแล้วนะครับ ก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่นะครับ ถ้าใครอยากจะได้เป็น Gear Needle นะครับ ก็ต้องสุ่มให้ได้ number หนึ่งเท่านั้นนะครับ ราคาขายแยกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก แปด เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ตอนนี้ราคายังดีอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงแรกๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามันทำผลงานได้ดีนะครับ ก็อาจจะแพงกว่านี้นะ หรืออาจจะร่วงก็ได้ถ้าผลงานมันแย่นะ <laughs> อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ ศูนย์สอง กันบ้างนะครับ ศูนย์สอง ก็มาเป็นสฟิงค์ดำนะครับ ซึ่งมากับ ratchet สี่แปดศูนย์ นะครับ กับ bit High Taper นะครับ เนี่ยเป็น bit High Tape นะครับ ก็เป็น bit ที่หายากตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ก็มากับตัวสฟิงค์คอสีดำนะครับ ซึ่งใครสุ่มได้ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้เกลือเท่าไหร่นักนะครับ ratchet สี่แปดศูนย์ จริงๆก็เป็น ratchet ที่ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับ มีมีเยอะหลายตัวแล้วนะครับ แต่ว่าได้เป็น bit High Taper มาเนี่ยพี่ตั้มว่าก็โอเคนะครับ อย่างที่พี่ตั้มรีวิวไปใน BX ยี่สิบเอ็ด เนอะ bit High Taper สำหรับคนที่ต้องการเน้นเรื่อง stamina ให้มากขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะยืดอายุการโจมตีของเราได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับ bit High Tape นะก็เอาไปเปลี่ยน modify ใส่ตัวอื่นกันได้เช่นกันนะครับ ทีนี้มาดูในตัวที่ สาม บ้างนะครับ เป็น Sphinx Claw สีขาวมาเลยนะครับดูเรียบๆขาวๆดูจางๆยังไงไม่รู้นะ <laughs> แต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือมากับ ratchet ห้าหกศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็น ratchet โคตรดีนะครับ เป็น ratchet ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะปล่อยออกมายากนะครับ แต่ทางผู้ผลิตก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับ กับตัวเกลือในกล่องนี้หรือเปล่านะครับ มันก็เลยไม่เกลือนะสินะครับ มันก็เลยจะเป็น ratchet ที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ รวมถึง bit นะครับที่โคตรหายากอีกแล้วนะครับ กับ bit off นะครับนะคราวที่แล้วเนี่ยที่มาเนี่ยนะครับอยู่ในชุดของกล่องสุ่ม booster งูใช่ไหมอ่าต้องต้องสุ่มให้ได้ตัว rare ด้วยนะครับ ถึงจะได้ bit off สีส้มนะครับ แต่ว่าคราวนี้มาเป็น bit off สีขาวนะครับ ก็ได้เลยไม่ต้องสุ่มนะครับสำหรับใครที่หา bit off อยู่นะครับ ซึ่งใครที่จะเล่น stamina ยืดยืดยาวๆนะสามารถทนกันได้ถึงท้ายเกมนะครับ bit off เนี่ยก็เป็น bit ที่ดีตัวหนึ่ง พี่ตั้มเห็นผู้เล่น Blader นะครับที่เป็นสาย stamina หลายต่อหลายคนเลยที่เลือกใช้ bit off นะมาเพิ่มสล็อตในการแบบตั้งรับในรูปแบบของ stamina ที่มากขึ้นนะครับ บางคนเนี่ยเล่นถึง สาม ตัวเลยทีเดียวนะครับ มี Needle มี Off มีบอลด้วย โอ้โหนะครับสามตัว stamina เลยนะ ก็หวังว่าในกล่องสุ่มกล่องนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าชื่นน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของคนที่เป็นนักเล่นสาย stamina นะครับ สุดท้ายเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับ กับตัวสฟิงค์คลอนะครับผ้าคลุมของสฟิงค์นั่นเองนะครับ นี่นะครับก็ เท่าที่ดูนะครับพี่ตั้มยังไม่ได้เปิด on play ลงไปเล่นนะครับนะก็เท่าที่ดูเนี่ยพี่ตั้มก็รู้สึกว่า stat ต่างๆที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อสาย defense เลยนะครับนอกจากการที่จะ defense ดีแล้วเนี่ยพี่ตั้มคิดว่ามันยังน่าจะสามารถ counter attack ได้ดีขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าตัวเบสเนี่ยออกแบบมาเนี่ยเป็นลักษณะของการโจมตีด้วยนะก็ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวเบสนะครับรวมถึง ratchet ที่ให้มาเนี่ยนะครับทั้งกล่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีนะครับโดยเฉพาะ ศูนย์หนึ่ง นะครับเป็น เก้าแปดศูนย์ นะครับแล้วก็อ่าศูนย์สาม นะครับเป็น ratchet ห้าหกศูนย์ นะครับเออก็ถือว่าดีมากๆนะครับสามารถเป็นสต็อกเอาไป modify ต่อกับตัวอื่นได้อีกนะก็ถือว่าเป็นกล่องที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆนะครับแล้วก็ bit ที่ให้มานะครับดีทั้งหมดทั้งสามตัวเลยนะครับทั้งเกียร์ Needle นะครับที่ใครที่เป็นสาย defense นะครับก็จะมีสล็อตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสล็อตในการที่จะเอาไปเล่นนะมี Needle แล้วนะครับก็อาจจะใส่เกียร์ Needle ไปอีกสล็อตหนึ่งนะครับก็สามารถเป็นสาย defense นะครับ counter attack ได้แบบดีๆเลยตัวหนึ่งนะครับนะเป็นตัวยืนหนึ่งของสาย defense เลยหรือเปล่ายังไงก็เดี๋ยวลองติดตามผลงานกันดูนะครับ สำหรับวันนี้พี่ตั้มก็ขอชิ่งไปก่อนนะและสำหรับอาทิตย์หน้านะครับก็พบกันใหม่นะครับอาทิตย์ละคลิปสองคลิปกับห้านาทีกับ Beyblade นะครับอ่ะก่อนไปนะครับอย่าลืมนะครับพี่ตั้มไม่ได้ขายเฉพาะ Beyblade นะขายมิตรภาพด้วยครับกราบเท้างามๆนะครับสำหรับคนที่ติดตามในการซื้อของนะครับทำพี่ตั้มได้มีปัจจัยในการรีวิวแบบนี้ต่อไปครับไปก่อนครับ